สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกคนทุกท่านเนาะวันนี้ยายจ่อยก็เอาวิวมาฝากนะคะ วิวสวยๆเนาะ วันนี้ยายจ่อยมาเที่ยว เอ่อ บนภูเขาเนาะ นี่นะคะเป็นวิวสวยๆเนาะอยากให้พี่น้องมา มาเที่ยวอะค่ะ อยากให้มาเห็นเนาะก็คือมันสวยยายจ่อยจะพยายาม เก็บภาพสวยๆบรรยากาศสวยๆมาฝากนะคะ นี่เลยเนาะ ค่อยๆ <laughs> ค่อยๆชมไปแล้วกัน ก็คือบรรยากาศเนาะกับหิมะนะคะ นี่นะคะ ซึ่งยายจ่อย เออเดินไป เดินไปก็ติดลมไปนะคะ ติดลมอุ <laughs> นี่เนาะ เอาแบบ ภาพ สามร้อยหกสิบ องศาแล้วกันเนาะ ค่อยๆแพลนไปค่อยๆ อันนี้ไปแล้วกันเนาะ นี่แหละค่ะ นะคะ ก็บรรยากาศการมาเที่ยวของยายจอยเนาะ ซึ่งพี่น้องทุกคนทุกท่านคะคอมเมนต์ไว้นะคะ เดี๋ยวยายจอยกลับลงจากเขาเมื่อไหร่ยายจอยจะกลับไปนะคะ กลับไปหาพี่ๆน้องๆทุกคนทุกท่านเนาะว่าตอนนี้ยายจอยเอ่อ อยู่บนเขาแล้วก็อยู่กับครอบครัวเนาะซึ่งยายจอยไม่ไม่ค่อยมีเวลาให้กับ YouTube ไม่ให้ไม่ค่อยมีเวลาให้กับพี่ๆน้องๆ ขอพี่ๆน้องๆเอ่อได้โปรดเข้าใจนะคะ นู่นเอ้าไหนอะ ก็คือยายจอยเห็นเอ่อ เฮลิคอปเตอร์ เนาะ เอามี Happy Birthday อีกโอ้ นะคะ เดี๋ยวอุ๊บ พี่น้องทุกคนทุกท่านเข้าใจยายจอยเนาะยายจอยขออภัยนะคะ ที่ช่วงนี้ยายจอยเอ่อไม่ได้ไป หาพี่ๆน้องๆเพราะว่ายายจอยไม่มีเวลานะคะ แต่อีกสี่วันหลังจากยายจอยเอ่อไปเที่ยวแล้วนะคะ ไปเที่ยวแล้วเนาะแล้วยายจอยจะกลับไปหาพี่น้องทุกคนทุกท่านนะคะ ย้อนหลังเลยค่ะ <laughs> ยายจอยจะกลับไปย้อนหลังนะคะ ก็คือหัวฟูอีกแล้วค่ะ กับยายจอยเนาะ นี่นะคะ เป็นยอดเขากราวบินดันนะคะ ที่เขาเอ่อสำหรับโรงเรียนโรงเรียนสอนเล่นสกีนะคะ นี่เนาะกับบรรยากาศสวยๆนะคะ นู่นเลยแล้วก็มีตรงนู้นเทือกเขาข้างบนนู้นน่ะ เด็กๆจะสกีลงมานะคะ เด็กๆจะสกีลงมาเนาะ สกีลงมาคือเด็กๆเรียนนะคะเขาเรียน ที่ที่ว่าเออเขาเด็กๆเขาจะมาเรียนสกีกันที่นี่เนาะมาตั้งแต่เล็กๆเลยค่ะสองขวบเริ่มต้นนะคะ ในเกณฑ์สองขวบเริ่มต้นเนาะ นั่นน่ะ <laughs> คือมันเป็นอะไรที่แบบมันก็สวยงามนะคะสวยงามแล้วก็ถามว่าหนาวไหมเย็นไหมมันก็หนาวนะคะ <laughs> พี่ๆน้องๆเห็นอากาศแบบนี้ก็น่าจะคิดว่าเออยายจอยหนาวแน่เลยใช่ไหมเออแต่ยายจอยก็หนาวแหละค่ะแต่ยายจอยมีเสื้อผ้าใส่อุ่นนะคะ อุ่น อ่ะย้อนกลับมาอีกรอบหนึ่งซึ่งเป็นข้างล่างข้างล่างเนี่ยเป็นหน้าผาเป็นหุบเขาอุ้ย ยายจอยยืนแล้วก็มันไอ้นี่นะ คือไม่กล้าไม่กล้าไปตรงตรงริมริมนะกลัวหิมะมันสไลด์ แล้วก็ยายจอยก็จะล่วงลงไปเนาะ <laughs> ยายจอยก็กลัวเหมือนกันนะคะกลัวนะคะเนี่ย <laughs> คือเราอยู่บนยอดอีกอีกเขาหนึ่งใช่ไหมแล้วยายจอยก็กลัวนะคะก็ก็กลัวนะ เออ นี่เลย กับภาพบรรยากาศนะคะโอเคคลิปนี้ยายจอยก็มองไม่เห็นหรอกว่ากี่นาทีแล้วยาวหรือสั้นนะแต่ยายจอยก็มาเก็บภาพบรรยากาศให้ชมนะคะถ้าท่านใดชอบช่วยกดไลค์กดอ่า subscribe ให้ยายจอยเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายจอยด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะพี่ๆน้องๆทุกคนทุกท่าน bye bye นะคะสำหรับคลิปนี้เนาะยายจอยขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ bye bye ค่ะสวัสดีนะคะ